สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนสุดากภูเก็ตเลขที่ 20
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุสาสมบัติเลขที่ 17 ค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนสุขิรินวิทยาค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการศึกษาและการทำโครงงานนี้ เราได้ผลลัพธ์ที่ดีและที่น่าสนใจมาบอกทุกคนในคลิปนี้ค่ะ
ที่มาของโครงงานคณะผู้จัดทำโครงงาน ได้รู้ว่าวิชาดาราศาสตร์ เป็นวิชาที่มีด้านการจำการคิด จึงทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์และแบบแผนในการจำและวิเคราะห์ปัญหาที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้วิชาดาราศาสตร์ เป็นวิชาที่สำคัญอย่างยิ่งที่นักเรียนทุกคนจะต้องศึกษาและนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ในการเรียนวิชาดาราศาสตร์ ที่เคร่งครัดเกินไปอาจทำให้เบื่อหน่าย คณะทำงานจึงได้สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนๆ และพบว่าเพื่อนๆชอบเล่นบอร์ดเกม หรือเกมการ์ดที่มีองค์ประกอบความรู้เกี่ยวกับวิชาดาราศาสตร์มากกว่าค่ะ
ระบบสุริยะหมายถึงระบบของดวงอาทิตย์ที่อยู่โคจรรอบๆดวงอาทิตย์ และยังมีวัตถุท้องฟ้าต่างๆ เช่น ดาวเคราะห์ ดาวแคระดาวเคราะห์น้อย ดวงจันทร์ อุกกาบาต และดาวหางค่ะ คณะผู้จัดทำโครงงานได้ประยุกต์ใช้บอร์ดเกม Solar System Odyssey เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับนักเรียนโรงเรียนสุขิรินวิทยา และเราได้ทดลองเล่นบอร์ดเกมกับนักเรียนโรงเรียนสุขิรินวิทยาจำนวน 31 คน ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานเพื่อนำหลักการของดาราศาสตร์มาใช้ในทางที่ไม่เบื่อหน่าย 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในรายวิชาดาราศาสตร์ 3. เพื่อเสริมทักษะในการเรียนรู้วิชาดาราศาสตร์ โดยการเล่นบอร์ดเกมค่ะ
ขอบเขตระยะในการดำเนินงานในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 2 พุทธศักราช 2567 โดยผ่านการเล่นบอร์ดเกม Solar System Odyssey เริ่มตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน พศ 2567 จนถึง 14 มีนาคม พศ 2568 ค่ะ
ขอบเขตสถานที่ที่เราใช้ในการศึกษา โรงเรียนสุขิรินวิทยาค่ะ
ทักษะการคิดหมายถึงความสามารถในการวางแผนหรือความคาดการณ์ล่วงหน้า ว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนั้นจะส่งผลต่ออนาคตอย่างไรค่ะ
ความพึงพอใจหมายถึงความรู้สึกดีหรือความต้องการและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ตามความต้องการหรือความคาดหวังค่ะ ในการทำโครงงานนี้พวกเราหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะมากขึ้น และได้รับความสนุกสนาน ทักษะ การคิด การจำ ไหวพริบ ที่ผ่านการเล่นบอร์ดเกมของพวกเรา เพื่อให้ผู้เล่นได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
จากการศึกษาและการทำโครงงาน Solar System Odyssey ในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำโครงงานได้ศึกษาและระดมความคิดในการสร้างบอร์ดเกม เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ คณะผู้จัดทำโครงงานได้ทดสอบระดับความรู้เกี่ยวกับ คำศัพท์ระบบสุริยะก่อนเล่นและหลังเล่นบอร์ดเกม ผลปรากฏว่า ค่าเฉลี่ยคะแนนก่อนเล่นได้ 6.33 คะแนน คะแนนหลังเล่นได้ 7.83 คะแนน ซึ่งคะแนนหลังเล่นมีมากกว่า แสดงว่าผู้เล่นได้รับความรู้ระบบสุริยะมากขึ้น และยังได้เก็บรวบรวมความพึงพอใจในการเล่นบอร์ดเกม ผลปรากฏว่าภาพรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมาก ผู้เล่นได้บอกว่าบอร์ดเกมนี้มีความสนุกและความบันเทิงเป็นอันดับที่ 1 การเสริมสร้างการทำงานร่วมกันเป็นอันดับที่ 2 ส่งเสริมทักษะการคิดและพัฒนาทักษะการวิเคราะห์เป็นอันดับที่ 3 ค่ะ สรุปได้ว่าการทำโครงงานครั้งนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ระบบดวงดาวสุริยะมากขึ้น ทำให้รู้สึกไม่เบื่อหน่าย และมีความสนุกสนาน อีกทั้งยังส่งผลต่อการเรียนวิชาดาราศาสตร์นั้นให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
และยังมีข้อเสนอแนะอีกว่าสามารถศึกษา คำศัพท์ในระบบสุริยะได้หลากหลาย เพื่อที่จะให้เวลาเล่นไม่เบื่อหน่ายจนเกินไป และได้รับคำศัพท์เกี่ยวกับระบบสุริยะมากขึ้นด้วยค่ะ
เกมนี้เป็นเกมที่จะต้องใช้ทักษะและไหวพริบในการจำ จากการที่จะต้องสะสมการ์ดดวงดาวจำนวน 11 ใบให้ครบ ผู้ใดสะสมการ์ดจำนวน 11 ใบครบก่อนจะเป็นผู้ชนะ จึงจะมีผู้เริ่มเล่นจำนวน 4 คนต่อเกม 1 รอบ เมื่อเริ่มเกมขึ้น จะต้องเริ่มแจกใบการ์ดระบบสุริยะเพื่อดูและสะสมการ์ดดวงดาวตามที่กำหนดไว้ แล้วหลังจากนั้นผู้เล่นแต่ละคนจะต้องทอยลูกเต๋าจำนวน 2 ลูก เพื่อดูว่าผู้เล่นคนใดจะต้องเป็นผู้เริ่มเล่นเกมคนแรก คนที่ 2 คนที่ 3 และคนที่ 4 หลังจากที่เราทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว ผู้เล่นคนแรกจะต้องเริ่มจั่วการ์ดเป็นคนแรก และจั่วไปในแต่ละคนจะหมุนตามทวนเข็มนาฬิกา เกมแต่ละรอบจะใช้เวลาเล่นในการเล่น 15 นาที หลังจากที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสะสมเกมการ์ดครบจะเป็นผู้ชนะค่ะ
รู้สึกยังไงกับการเล่นบอร์ดเกมของเราคะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับดวงดาวในระบบสุริยะเพิ่มขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะรู้สึกยังไงกับการเล่นบอร์ดเกมของเราคะ
เป็นเกมที่ได้ความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะ แล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะรู้สึกยังไงกับการเล่นบอร์ดเกมของเราคะ
รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้จำพวกระบบสุริยะ แล้วก็ได้ลุ้นเกมนี้ไปกับเพื่อนๆ
รู้สึกยังไงกับการเล่นบอร์ดเกมของเราคะ
ก็เป็นบอร์ดเกมที่น่าสนใจครับ เป็นการเล่นเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆ ก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้ถึงดวงดาวต่างๆ แล้วก็ได้มีการวางแผน แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยครับ
ว่ายาวแล้วหัวเราะ